และนี่คือลำโพงไร้สายจากทาง nubwox ที่มาพร้อมกับระบบ True Wireless Sync นะครับผมและมีระบบ Bass Boost ด้วย หากใครเป็นสายดูหนังฟังเพลง รับรองว่าตัวนี้ถูกใจหลายๆ คนแน่นอนนะครับ กับ nubwo NX-S3 นะครับผมตัวนี้เป็นยังไงทีเด็ดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ nubwo X Official นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมมากับลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง nubwo X เลย ซึ่งลำโพงรุ่นนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นว่า nubwo NX-S3 นะครับเป็นระบบไร้สายแล้วก็เป็นลำโพงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจากทาง nubwo ที่เคยทำมาเลยนะครับผมมาพร้อมกับกำลังขับมากถึง 30 วัตต์เลยนะครับตัวนี้โดยส่วนของทางขวาของผมนะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจของ nubwo NX-S3 นะครับผมเป็นกล่องม่วงขนาดใหญ่ ในส่วนของซ้ายมือของผมนะครับก็เป็นตัวลำโพงนะครับก็มีขนาดใหญ่ประมาณนี้เลยนะฮะก็จะไม่ได้ถึงกับใหญ่มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ใหญ่ที่สุดจากทาง nubwo ณตอนนี้เลยนะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับลำโพงตัวนี้คือหลักๆเลยคือเรื่องของไฟ RGB ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ทุกคนได้ดูนะครับในส่วนของไฟ RGB ข้างหน้า นี่เสียงเปิดก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน และนี่ก็คือตัวไฟข้างหน้านะครับก็จะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยที่ NX-S3 นะครับทำออกมานะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบ TWS ที่ย่อมาจาก True Wireless Sync นะครับผมตัวนี้คืออะไรโหมดนี้คือเรื่องของการเชื่อมลำโพง 2 ตัวเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณเชื่อมต่อบลูทูธกับ nubwo NX-S3 ในขณะที่คุณมี NX-S3 2 ตัว เสียงก็จะออกพร้อมกัน 2 ตัวทันทีเลยนะครับผมก็จะมีอรรถรสในการฟังเพิ่มมากขึ้นนะครับผมความกระหึ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของระบบ Bass Boost นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Bass Boost นะครับผมช่วยเพิ่มในเรื่องของย่านเสียงเบสให้มีความน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอาตัวกล่องลงก่อนนะครับผมเนื่องจากกล่องมันใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็มาดูที่ลำโพง ซึ่งภายในกล่องของเขานะครับผมอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีในเรื่องของลำโพงตัวนี้ใบรับประกันนะครับผมสติ๊กเกอร์ nubwo แล้วก็เป็นสายชาร์จนะครับผมเป็น USB Type A to Type C นะครับผมความยาวสายอยู่ที่ 600มิลลิเมตรนะครับผมถ้าจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ยาวมาก โดยสายตัวนี้นะครับที่ให้มาเป็นสำหรับการชาร์จแบตอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมโดยตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่นะครับผมในการใช้งานแล้วก็จะมีสายชาร์จตัวนี้ไปให้นะครับผมโดยสายตัวนี้ไม่ใช่สาย Data แต่อย่างใดนะครับอันต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสาย AUX ขนาด 3.5 นะครับผมเป็นแบบ 3.5 to 3.5 แบบนี้เลย เป็นการเอาไว้เชื่อมต่อลำโพงแบบใช้สายโดยตรงเลยนะครับตัวนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือในส่วนของคู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับผมก็จะบอกรายละเอียดสเปคลำโพง ปุ่มต่างๆ การเชื่อมต่อบอกนี้หมดแล้วนะครับผมก็ไปเปิดดูเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้มาดูที่ตัวลำโพงกันบ้างดีกว่านะครับผมอย่างที่บอกไปคือในเรื่องของความสะดุดตาความโดดเด่น คือเรื่องของไฟ RGB ข้างหน้านะครับผมโดยมันมีหลายโหมดให้เลือกใช้นะครับก็สามารถกดเปลี่ยนได้ที่ตัวลำโพงได้เลยนะผมจะมีปุ่มไฟให้กดเปลี่ยนแบบนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเลือกใช้ได้ อาจจะไม่ได้มีโหมดเยอะมากแต่ก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นที่ NX-S3 ได้ทำออกมา โดยขนาดของลำโพงนะครับผมจะอยู่ที่ 211.9 นะครับผมคูณ 190.6 คูณ 333มิลลิเมตรนะครับผมและมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัมในส่วนของวัสดุนะครับผมก็จะเป็นแบบ ABS นะครับผมเป็นพลาสติก ABS หมดเลยข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหูหิ้ว นะครับผมซึ่งหากใครเป็นสายพกพานะครับตัวนี้นี่ตอบโจทย์มากๆหากคุณเดินทางไกลนะครับผมแม้น้ำหนักจะอยู่ที่ 2.6 กิโลนะครับแต่ว่ามีหูหิ้วขึ้นมาเนี่ยทำให้เพิ่มความสะดวกในการพกพาได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยนะครับในส่วนของด้านหลังลำโพงก็จะแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษ แต่ว่าในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะมีในส่วนของช่องนะครับผมช่องเสียบ USB ต่างๆ เป็นสายชาร์จนะครับผมเป็นแบบเสียบ USB Type A นะผมเป็นเสียบ AUX นะครับผมเสียบไมค์นะครับผมลำโพงตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ารองรับการใช้ไมค์ไปในตัวด้วยนะผมหากใครเป็นสายคาราโอเกะร้องเพลง เปิดคาราโอเกะเสียบไมค์ร้องพร้อมตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ลำโพงตัวนี้นะครับผมมันสามารถปรับ Echo ไมค์ได้ด้วยนะครับผมหากใครร้องเพลงอยู่แล้วอยากให้มันมี dynamic มีกิมมิคมากขึ้นนะผมสามารถปรับ Echo ที่ตัวลำโพงได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันไม่สามารถใช้นิ้วของเรานะครับผมในการปรับได้โดยตรงต้องใช้ไขควงนะครับผมในการช่วยมันจะอยู่ตรงข้างที่เสียบกับไมค์เลย แล้วก็ในส่วนของฐานลำโพงนะครับผมข้างล่างก็จะมียางกันลื่นนะครับผมมาให้ 3 จุดนะครับตามนี้นะฮะ3มุมแบบนี้เลย ทีนี้ส่วนของสเปคของลำโพง NX-S3 ตัวนี้นะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้หลักๆเลยคือจุดเด่นคือเรื่องการไร้สายที่เป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับผมโดยบลูทูธเป็นแบบ 5.3 นะครับผมแล้วก็รับสัญญาณได้ไกลมากถึง 10 เมตรเลยนะฮะในส่วนของดอกลำโพงนะครับผมจะมี 2 จุดด้วยกันก็คือดอกเล็กนะครับผมที่จะมีขนาด 2 นิ้วนะฮะแล้วก็ดอกใหญ่จะอยู่ที่ 5.25 นิ้วเลยนะครับผมทำให้เสียงมีความกระหึ่มมากๆนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมรุ่นนี้มีมาให้ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผมแรงดันไฟที่ 7.4 โวลต์นะครับผมใช้เวลาการชาร์จ 4 ชั่วโมง และถ้าหากเปิดเสียงเต็มเนี่ยจะใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเปิดแบบไม่ดังมากเบาๆคลอๆเนี่ยก็อาจจะมีมากถึง 10 ชั่วโมงเลยนะผมโดยเขาเคลมมาที่มากถึง 12 ชั่วโมงนะครับหลายคนอาจจะแบบอยากเห็นแล้วว่าเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยมีเสียงกระหึ่มขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมกันเลยกับลำโพง NX-S3 นะครับผมว่าลำโพงตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงเบสแน่นแค่ไหนนะครับผมเพราะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะเป็นลำโพงจาก nubwox ที่ดีที่สุดณเวลานี้เลยนะครับผมใครซื้อไปแล้วต้องมีติดใจกันบ้างแหละและที่สำคัญอาจจะอยากซื้ออีกตัวเพื่อไปเชื่อมต่อเป็น True Wireless Sync ด้วยนะครับเป็นการเอาลำโพง 2 ลำโพงนะครับผมที่เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยมาเชื่อมกันเพื่อให้เสียงจาก device ที่เราเชื่อมต่ออยู่ออกมาผ่านลำโพง 2 ตัวนั่นเองนะครับผมทำให้มีความกระหึ่มน่าฟังแล้วก็ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับฟังเสียงจากลำโพงตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอพูดคร่าวๆอีกนิดนึงในเรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธของ NX-S3 นะครับผมตัวนี้เชื่อมต่อง่ายมากๆ เพียงแค่คุณนะครับผมเปิดลำโพงนะครับผมแล้วก็กดเข้าบลูทูธในอุปกรณ์การเชื่อมต่อของคุณนะครับผมกดค้นหาชื่อบลูทูธว่า NX-S3 กดเชื่อมต่อ และทีนี้ตัวลำโพงก็จะมีการพูดขึ้นมานะครับผมว่าแบบลำโพงได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนั่นเองนะครับและนี่นะครับคือช่วงของการ test ลำโพงนะครับผมโดยผมจะทำการเชื่อมบลูทูธเข้ากับตัว MacBook ของผมนะครับผมก็อันดับแรกเปิด นี่นะเสียงเปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้ทำการเลือกหาชื่อบลูทูธแบบที่ผมบอกคือ NXS3 นะครับผมและกด Connect ได้เลย
Your device is
อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้ง
Yeah, that's me. 짙은 농도에 정신이 혼미해. 마지 향기로운 너를
เอาละครับทุกคนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของโหมด TWS หรือ True Wireless Sync นะครับผมนั่นก็คือการเอาลำโพงโมเดลเดียวกันนะครับผมมาเชื่อมให้เป็นหนึ่งเดียว โดยวิธีการเชื่อมนะครับผมอย่างแรกเลยต้องไม่เชื่อมต่อบลูทูธที่อุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าต้องเชื่อมต่อลำโพงเข้าด้วยกันก่อนก็คือ เปิดลำโพงมาครับผมแล้วก็กดปุ่ม มันจะมีปุ่มเป็นโหมด TWS ข้างบนหรือ True Wireless Sync นะครับผมก็กดค้างไปเลยนะครับทั้ง 2 ตัวปึ๊บค้างระยะหนึ่งนะฮะ
Discovering.
มันจะบอกว่า discovering นะครับผม และทีนี้เรามากดที่ลำโพงตัวใดตัวหนึ่งนะผม2ครั้งปุ่มเดิม
Discovering.
นี่นะฮะ มันก็จะเป็นการเชื่อมลำโพงเข้าด้วยกันแล้ว โดยที่นี้เนี่ยเมื่อเราเชื่อมเป็น True Wireless Sync แล้วนะผมระบบจะมีการแยกเสียงซ้ายขวาด้วยนะครับ โดยเมื่อเราเชื่อมแล้วนะผมการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับผมการเปิด bass boost นะครับผมมันจะ sync กันหมดเลย โดยแผงควบคุมข้างบนนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเรื่องของ bass boost โหมดไฟอะไรก็ sync กันแล้วนะครับทีนี้เรื่องของการเพิ่มลดเสียงนะครับผม pause ข้ามเพลงเล่นเพลงก่อนหน้าอะไรอย่างนี้ก็จะ sync กันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าเรากดปุ่มเดียวกันเนี่ยลำโพงนะฮะมันก็จะไปด้วยกันเลย ทีนี้ในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะผมเชื่อมเหมือนเดิมเลย หลังจากเชื่อมลำโพงเสร็จแล้วเข้าบลูทูธครับผมแล้วก็เชื่อมไปเลยครับ NXS3 ผมกดเชื่อมต่อใหม่นะ
Your device is connected.
มันก็จะขึ้นว่าอุปกรณ์ของเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเล่นเพลง ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมได้ปกติเลย ทีนี้หลังจากเชื่อมกันแล้วในโหมด True Wireless Sync นะครับผมเสียงจะเป็นยังไงแตกต่างจากเมื่อกี้ไหมนะผมโดยผมจะเล่นเพลงเดิมนะครับผมมารับชมกันเลยฮะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิมก็ต้องวิ่งมา
Yeah, that's me. 짙은 농도에 정신이 혼미해. 마지 향기로운 너를 보며.
Wow, looks like that was the last one.
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมไมค์นะครับผมเข้ากับตัวลำโพง NX-S3 ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยไมค์ที่ใช้ในการอัดนะครับผมวางไว้ที่หน้าลำโพงตรงนี้ เป็นหัวการเชื่อมต่อที่เป็นแบบแจ็คไมค์นะครับผมทั่วไปเลยแบบนี้ ก็สามารถนำมาเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ และก็อีกอย่างที่อยากจะแจ้งทุกคนนะครับ นั่นคือเรื่องของคุณภาพไมค์นะครับผมถ้าหากไมค์คุณเสียงดีมากๆนะครับผมเสียงที่ออกจากลำโพงก็จะดีมากๆเช่นกันนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของเรื่อง Echo นะครับผมอย่างที่บอกไปว่าไม่สามารถใช้นิ้วปรับได้นะฮะ ฉะนั้นต้องมีไอเทมช่วยเหลืออย่างไขควงแบบนี้นะครับผมแล้วมาหมุนตรงช่องที่อยู่ข้างซ้ายของช่องเสียบไมค์นะครับผมบิดขวาจะเป็นการเพิ่มความ Echo นี่นะฮะมันเริ่ม Echo แล้ว โหล1 2 3 test 1 2 3 1 2 3แต่ถ้าบิดซ้าย มันก็จะเป็นปกติ นะฮะผมสามารถเปิดร้องเพลงนะครับผมควบคู่แบบการใช้ไมค์ได้นั่นเองนะครับผมโดยเชื่อมต่อบลูทูธหรือใช้สายก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมเชื่อมเป็นบลูทูธไว้กับคอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันว่าถ้าเราร้องเพลงในนี้มันจะมีการ delay ไหมเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมนี่นะฮะอันนี้เราจะร้องแบบขำๆนะทุกคนตอนนี้ นี่นะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้คือเสียง ผมพูดนะครับผมก็ยังออกอยู่แล้วก็เสียงเพลงก็ออกนะครับผม นี่เลยแล้วก็สามารถร้องเพลงได้เลยนะครับ
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย
และที่สำคัญนะครับทุกคนผมขอแจ้งไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หากคุณมีลำโพง NX-S3 2 ตัวแล้วเชื่อมเป็น True Wireless Sync หรือ TWS ไว้นะครับก็หากเสียบไมค์นะครับผมไมค์มาจ่อที่ลำโพงเพียง 1 ตัวเท่านั้น เชื่อมไว้ 2 ตัว ผมมีตัวซ้ายตัวขวา ผมเสียบตัวขวา ไมค์จ่อแค่ตัวขวานะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของการใช้ไมค์ไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะครับก็สำหรับลำโพงรุ่นนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่หลายคนน่าจับตามองอยู่นะเพราะว่ามันราคาบอกเลยว่าจับต้องได้ง่ายๆแน่นอนนะฮะตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคือสเปคนะครับผมให้มาจัดเต็มขนาดนี้นะครับผมมีไฟ RGB เชื่อมต่อแบบ True Wireless Sync ได้ใช้ไมค์ได้ Bass Boost ก็มีเสียงเบสที่มันไม่ bass boost อยู่แล้วก็มีความนุ่มนวลน่าฟังแล้วถ้ามี bass boost เพิ่มอีกก็จะเพิ่มอรรถรสในความน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับผมน่าจะเหมาะมากสำหรับสายปาร์ตี้นะครับผมสายดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ หรือหากจะเอาไปเล่นเกมนะผมก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันเรื่องของการเล่นเกมไม่มี delay นะครับย้ำว่าแทบไม่มี delay นะครับผมจากการทดลองเล่นนะครับผมในเกม Call of Duty Mobile นะฮะหากใครสนใจนะครับผมสามารถทักมาที่แฟนเพจ nubwo Gaming Gear ของเราได้เลยนะครับผมหรือจะเป็นร้านค้าออนไลน์ของเรานะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะฮะหรือจะเป็นร้านขายสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็หากใครนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีสินค้าอะไรมารีวิวใหม่หรือเป็นคอนเทนต์อะไรให้รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ